สวัสดีครับนักเรียนคลิปนี้นะครับครูขอพานักเรียนมารู้จักกับคำว่า อนุกรมเศษส่วนย่อยครับแต่ก่อนที่จะไปรู้จักอนุกรมตัวนี้ขอเท้าความไปก่อนครับที่เศษส่วน เศษส่วนย่อยนักเรียนก็ต้องมารู้จักเศษส่วนกันก่อนถ้าครูเขียนว่าหนึ่งส่วนสามครับลบหนึ่งส่วนสี่เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่ บวกลบเศษส่วนครับต้องทำส่วนให้เท่ากันถูกต้องไหมครับ จากหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนสี่ตัวนี้เรามาหาคอรนอของสามกับสี่ครับคอรนอคือสิบสอง เพราะฉะนั้นตัวแรกครับ เลยต้องคูณด้วยสี่ทั้งเศษและส่วน ขณะที่ตัวด้านหลังครับจะคูณด้วยสามทั้งเศษและส่วนถูกต้องนะครับ เราจึงได้เป็น หนึ่งส่วนด้วยสามอุ้ยผิดครับได้เป็นสี่ส่วนด้วยสามคูณสี่ขอเขียนในรูปผลคูณไว้ก่อนนะครับ ลบกับหนึ่งคูณสามได้สามส่วนด้วยสามคูณสี่ครับ ส่วนเท่ากันเขียนส่วนเพียงครั้งเดียวครับเป็นสามคูณสี่ สี่ลบสามได้หนึ่งครับ ที่ครูทำอย่างนี้ให้นักเรียนดูเพราะครูต้องการบอกนักเรียนว่า ต้องการบอกนักเรียนว่า จากหนึ่งส่วนสามครับลบหนึ่งส่วนสี่ตัวนี้มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยสามคูณสี่ครับ สามารถเปลี่ยนรูปได้ทั้งหมดที่ครูสอนมาตรงนี้ครูต้องการบอกว่ามันสามารถเปลี่ยนรูปได้จากผลบวกลบมาอยู่ในรูปของเศษส่วนธรรมดา ถูกไหม นั่นก็คือ หนึ่งส่วนด้วยสามคูณสี่จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนสี่นั่นเอง เป็นจุดแนวคิดเป็นจุดแนวคิดนะครับ ดูต่อครับ ถ้าเอาใหม่ครับ หนึ่งส่วนห้า ลบหนึ่งส่วนหกได้เท่าไหร่ครับ ทำเหมือนเดิมครับทำส่วนให้เท่ากันคูณ หกทั้งเศษและส่วนถูกไหมก็ได้เป็น หนึ่งส่วนห้าคูณหกทั้งเศษและส่วนลบกับหนึ่งส่วนหกอันนี้ก็คูณห้าทั้งเศษและส่วนครับเลยได้เป็นหก ส่วนด้วยห้าคูณหกครับลบกับห้าส่วนด้วยห้าคูณหกครับ บวกลบเลขครับทำส่วนเท่ากันก็ได้เป็นส่วนด้วยห้าคูณหกข้างบนหกลบห้าเอาบางหกลบห้าได้หนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเราเลยรู้ทันทีว่าหนึ่งส่วนห้าลบหนึ่งส่วนหกมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยห้าคูณหกครับ สังเกตบางอย่าง สังเกตบางอย่างเนาะ หรือหนึ่งส่วนห้าคูณหกก็มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนห้าลบหนึ่งส่วนหกนั่นเอง ครูต้องการเปลี่ยนรูปจากผลคูณธรรมดาอยู่รูปของผลบวกลบได้ ตรงนี้คือจุดแนวคิดนะครับ เป็นการเท้าความก่อน เริ่มดูโจทย์กันนะครับ ว่าอนุกรมเศษส่วนย่อยเป็นยังไงครับ เขาบอกแบบนี้ว่า อนุกรมเศษส่วนย่อยคืออนุกรมที่อยู่ในรูปส่วนกลับของการคูณกันของจำนวนที่เรียงกันของลำดับเลขคณิตตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป งงไหมครับ ครูอ่านแล้วครูก็งงครับ เพราะนั้นครูก็ก็ปล่อยไปก่อนแล้วกันนะ เช่นแบบนี้ครับหนึ่งส่วนสองคูณห้าบวกหนึ่งส่วนสามคูณหกบวกหนึ่งส่วนสามคูณเจ็ดบวกหนึ่งส่วนสี่คูณแปดถ้าเรามาแกะตามบทความเขาคือ อนุกรมครับคือการบวกกันนะนี่ไงบวกกันอยู่บวกกันอยู่เนาะบวกกันของอะไรครับ ในรูปส่วนกลับของการคูณกัน ส่วนกลับของการคูณกันอ๋อส่วนกลับคือเศษส่วน เศษส่วนของใครครับ ของการคูณกันครับอ๋อนี่ไงของการคูณกันเนี่ยสองคูณห้า สามคูณหก สามคูณเจ็ด สี่คูณแปด ถูกต้องนะครับ คูณกันของอะไรครับ ของจำนวนที่เรียงกันเป็นลำดับเลขคณิตตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป ลำดับเลขคณิตยังไง ดูครูคิดโจทย์ถูกป่ะข้อนี้ครูก็มันงงๆนิดนึงเนาะสอง สาม ตรงนี้ต้องเป็นเลขสี่นะครับ และตรงนี้เป็นเลขห้านะครับ ครูขอโทษครูพิมพ์โจทย์ผิดนะครับ เห็นไหมเป็นลำดับเลขคณิตสอง สาม สี่ และตรงนี้เป็นห้า เห็นไหมครับลำดับเลขคณิตนะครับ และก็อีกตัวนึงครับลำดับเลขคณิตอีกตัวหนึ่งมันก็คือ ห้า หก เจ็ด แปด เห็นไหมเป็นไปตามบทที่เขาว่าจริงๆนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับในเรื่องนี้เขาจะพยายามให้เปลี่ยนรูปให้อยู่ในรูปของบวกลบเศษส่วนให้ได้ keyword นะครับเรื่องนี้พยายามเปลี่ยนรูปให้อยู่รูปของผลบวกลบเศษส่วนให้ได้ เช่น ดูข้อนี้ครับหนึ่งส่วนหนึ่งคูณสองตัวนี้เปลี่ยนเป็นอะไรได้ครับ เปลี่ยนเป็นอะไรได้ครับ ย้อนกลับไปนิดหนึ่งตอนที่ครูเท้าความไว้ให้ครับหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งคูณสองแบบนี้ มันก็สามารถเปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองได้ ถูกต้องไหมที่ครูเคยเท้าความไว้ให้ ถูกไหมครับ เพราะนั้นตัวแรกครูเปลี่ยนทันทีครับ เป็นหนึ่งส่วนหนึ่ง หนึ่งส่วนหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองครับ เฉพาะตัวแรก ตัวที่สองครับหนึ่งส่วนสองคูณสามเราก็สามารถเปลี่ยนได้รูปของหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสามได้ครับ อยากรู้มาได้ไงย้อนกลับไปดูตอนแรกใหม่อีกครั้งนะครับ บวกกับหนึ่งส่วนสามคูณสี่เปลี่ยนให้เป็นหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนสี่ครับ บวกกับหนึ่งส่วนสี่คูณห้าก็เปลี่ยนให้เป็นหนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนห้านั่นเองครับเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆอ้าวบางครับ ไปแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ นักเรียนจะพบว่ามันคือการบวกลบเศษส่วนที่มีวงเล็บอยู่ถูกต้องนะครับแล้วแต่ละวงเล็บมันเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกเราเลยสามารถเปิดวงเล็บได้เลยได้เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งครับลบหนึ่งส่วนสองครับบวกหนึ่งส่วนสองครับลบหนึ่งส่วนสามครับบวกหนึ่งส่วนสามครับลบหนึ่งส่วนสี่ครับบวกหนึ่งส่วนสี่ครับลบหนึ่งส่วนห้าครับเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆสังเกตครับสังเกต เปลี่ยนสีปากกาสังเกตครับ มันคือการบวกลบเลขแล้วลบหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสอง หายพอได้ศูนย์ ลบหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสามหาย ลบหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่ครับมันจะตัดแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปถึงค่าเข้าใกล้ศูนย์เพราะว่าตัวส่วนด้านล่างมันจะมากขึ้นเรื่อยๆไงครับมันเลยมีค่าเข้าใกล้ศูนย์ เมื่อมันตัดกันหมดครับเราจึงเหลือแค่หนึ่งส่วนหนึ่งเพียงตัวเดียวถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นอนุกรมตัวนี้เลยมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองครับ แบบนี้เราเรียกว่าอนุกรมเศษส่วนย่อยหรืออนุกรม telescopic ก็ได้นะครับอนุกรม telescopic เป็นแบบนี้ พอเข้าใจไหม หลักการคือพยายามเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของผลบวกลบแล้วเดี๋ยวมันจะตัดทอนกันเองได้ครับ นี่คือ keyword ของข้อนี้ keyword ของเรื่องนี้ด้วยนะ อ่ะดูข้อต่อมาครับ จดไว้นะครับกด pause ไว้นะครับ ข้อนี้ครับนักเรียนดูครับ มันจะแตกต่างและ แตกต่างจากข้อตะกี้ครับข้อตะกี้จะเป็นหนึ่งส่วนด้วยอะไรอย่างนี้ถูกไหมแต่ข้อนี้มันเป็นห้าครับ แล้วก็สี่ คูณเจ็ดครับ ถ้านักเรียนดูนักเรียนดูนะครูขออนุญาตพิจารณาก่อนนะครับ พิจารณา ห้าส่วนด้วยสี่คูณเจ็ดครับ ถ้านักเรียนทำโดยปกติเนี่ยมันสามารถอยู่ในรูปของเศษส่วนได้ถูกต้องไหมครูก็เลยเปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วนสี่ครับลบหนึ่งส่วนเจ็ดทำเหมือนที่เคยทำตามปกติและเอาห้าคูณไปข้างนอกแบบนี้ ทำเหมือนเดิมเนาะเหมือนเดิมเอาบางครับเอา ถูกไหมทำพยายามลากจากความรู้เดิมมา เพราะนั้น ครูเอาห้าไว้ข้างนอกเอาหมายถึงอย่างนี้นะครับเอาห้าไว้ก่อนนะครับแล้วก็คูณอยู่กับหนึ่งคูณ หนึ่งส่วนด้วยสี่คูณเจ็ดแบบนี้ จากหนึ่งส่วนด้วยสี่คูณเจ็ดเราสามารถใช้สิ่งที่เราเคยเรียนมาได้เป็น หนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนเจ็ดก็อยากได้แบบนี้อยากได้เหมือนที่เราเคยได้ถูกต้องนะครับแต่เราต้องมาเช็คความถูกต้องว่าทำถูกหรือไม่โดยการดูครับ หนึ่งลบ หนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนเจ็ด ทำส่วนให้เท่ากันครับจากหนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนเจ็ด คูณเจ็ดทั้งเศษและส่วนคูณสี่ทั้งเศษและส่วนถูกต้องไหม จึงได้เป็น สี่ เอ็ด เจ็ดครับส่วนด้วยสี่คูณเจ็ด ลบกับสี่ส่วนด้วยสี่คูณเจ็ดครับ บวกลบกันแล้วได้ สามส่วนด้วยสี่คูณเจ็ดครับ มีค่าเท่าเดิมกับตัวนี้ไหมครับ เท่าไหม เท่าไหมครับ ไม่เท่าไม่เท่าเพราะอะไรครับเพราะมีเลขสามอยู่ข้างบน การที่มันจะกลายเป็นเลขหนึ่งได้เราเลยต้องคูณด้วยหนึ่งส่วนสามเข้าไปครับ บังนะครับต้องคูณด้วยหนึ่งส่วนสามเข้าไปครับเพราะสามจะตัดกับสามมันจึงกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่คูณเจ็ดแบบที่เราต้องการเลย แบบที่เราต้องการตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นการบวกลบเศษส่วนเราต้องคูณต่อเข้าไปด้วยหนึ่งส่วนสามแบบนี้ครับ ต้องคูณเข้าไปด้วยหนึ่งส่วนสามแบบนี้ ถ้าเขียนรูปใหม่ก็จะได้เป็นห้าส่วนสาม ส่วนด้วยหนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนเจ็ดแบบนี้ครับ มันจะมีค่าเท่ากันตั้งแต่แรกคือ ห้าส่วนด้วยสี่คูณเจ็ดครับนั่นคือการเปลี่ยนรูป ดังนั้นนะครับ ดูดูไปก่อนนะดูไปก่อนเนาะเพราะนั้นตัวแรกตัวนี้ครับห้าส่วนด้วยสี่คูณเจ็ดเปลี่ยนรูปได้เป็นห้าส่วนสามคูณอยู่กับหนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนเจ็ดนั่นเอง เฉพาะตัวแรก ตัวที่สองครับดูตัวนี้ ตัวนี้ ห้าส่วนด้วยเจ็ดคูณสิบ ครูขอทำไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูก่อนนะ ห้าส่วนด้วยเจ็ดคูณสิบครับ ทำโดยการ ดึงห้าออกครับ จะเหลือหนึ่งส่วนด้วยเจ็ดคูณสิบ ทำเหมือนเดิมครับคือห้าครับ ก็เป็นหนึ่งส่วนเจ็ดลบหนึ่งส่วนสิบครับ แต่พอทำตรงนี้มาเราจะพบว่าได้เป็นหนึ่งส่วนเจ็ดลบหนึ่งส่วนสิบ คูณสิบทั้งเศษและส่วน คูณเจ็ดทั้งเศษและส่วน ได้เป็นสิบส่วนด้วยเจ็ดคูณสิบลบกับเจ็ดส่วนด้วยเจ็ดคูณสิบครับ มีค่าเท่ากับสามส่วนเจ็ดคูณสิบ แต่เราต้องการแค่หนึ่งถูกต้องไหมต้องการแค่หนึ่งเนาะมีสามอยู่เราเลยต้องคูณด้วยหนึ่งส่วนสามเข้าไป วางอีกแล้วต้องคูณด้วยหนึ่งส่วนสามเข้าไปครับเพราะนั้นอันนี้ก็เลยต้องคูณด้วยหนึ่งส่วนสามเข้าไปนะครับ เลยได้เป็นห้าส่วนสามของหนึ่งส่วนเจ็ดลบหนึ่งส่วนสิบครับ แบบนี้ แบบนี้นะ เพราะนั้นตัวที่สองครับก็เลยได้เป็น ห้าส่วนสามครับวงเล็บหนึ่งส่วนเจ็ดลบหนึ่งส่วนสิบครับ บวกต่อครับ สังเกตเห็นบางอย่างไหม สังเกตเห็นบางอย่างไหมครับ เห็นไหมว่ามันจะได้ลักษณะเดียวกันแบบนี้ไปเรื่อยๆแสดงว่าตัวที่สามก็จะได้เป็น ห ห้าส่วนสามครับคูณอยู่กับตัวที่สามตัวนี้นะครับ คูณอยู่กับหนึ่งส่วนสิบลบหนึ่งส่วนสิบสามครับ บวกต่อครับตัวที่สี่ครับตัวนี้ได้เลยครับ ได้ห้าส่วนสามคูณอยู่กับ คูณอยู่กับหนึ่งส่วนสิบสามลบหนึ่งส่วนสิบหกเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆถูกต้องไหม ถูกไหมครับ สังเกตต่อครับพบว่าทุกวงเล็บทุกวงเล็บตรงนี้มีอะไรเหมือนกัน มีอะไรเหมือนกันมีห้าส่วนสาม ห้าส่วนสาม ห้าส่วนสาม ห้าส่วนสามเหมือนกันครูดึงออกครับ ดึงห้าส่วนสามออกเปิดวงเล็บ ตัวแรกเหลือหนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนเจ็ดครับ วงเล็บแรก บวกต่อวงเล็บที่สองเหลือหนึ่งส่วนเจ็ดลบหนึ่งส่วนสิบครับ วงเล็บที่สามเหลือหนึ่งส่วนสิบลบหนึ่งส่วนสิบสามครับ บวกกับวงเล็บที่สี่เหลือหนึ่งส่วนสิบสามลบหนึ่งส่วนสิบหกครับเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆสังเกตครูจะพยายามทำให้อยู่ในรูปของผลบวกลบเศษส่วนให้ได้เพราะเรื่องนี้เขาต้องการให้เราตัดกันครับลบหนึ่งส่วนเจ็ด ตัดไป ลบหนึ่งส่วนสิบ ตัดไป ลบหนึ่งส่วนสามก็ตัดครับลบหนึ่งส่วนหกครับตัดแบบนี้ไปเรื่อยๆเราจึงเหลือ ข้างในวงเล็บเพียง หนึ่งส่วนสี่ครับ และข้างนอกวงเล็บเหลือห้าส่วนสามครับ เอามาคูณกันตามปกติเพราะตรงนี้ที่เราตัดกันไปแล้วตรงนี้ทั้งหมดจะมีค่าได้ศูนย์ถูกต้องนะครับ ก็คูณเลขได้ตามปกติเลย เลขคูณได้ตามปกตินั่นก็คือ ห้าส่วนด้วยสิบสองครับจบแค่นี้ นี่เขาเรียกว่า อนุกรม telescopic ครับ งงไหมครับงงไหม งงไหมครับ งงเพราะมันยาวแล้วมันก็เยอะนะครับ อ่ะเอาอย่างนี้ละกัน สูตรลัด มีสูตรลัดครับกรณีที่เป็นอนุกรม telescopic สูตรลัดนะดูนะครับ ครูมีสูตรลัดให้ ครูก็ใช้ ถ้าครูใช้นักเรียนก็ต้องสามารถใช้ได้นะครับสูตรลัดกรณีที่เป็นอนุกรม telescopic อนุกรม telescopic คือข้างล่างมันจะคูณกันอยู่ครับ สาม สี่ สี่ ห้าแบบนี้ไปเรื่อยๆหลักการนะ เท่ากับนะครับ หนึ่งครับ หนึ่งครับ ตายตัวนะครับส่วนด้วยผลต่างครับ หนึ่งกับสองต่างกันเท่าไหร่ ต่างกันเท่าไหร่ครับ ต่างกันอยู่หนึ่งครับ เรียบร้อยเปิดวงเล็บครับ ตัวหน้าสุดตัวหน้าสุดคือตัวนี้นะตัวหน้าสุดครับปิดตัวหลังครับปิดตัวหลังออก เหลืออะไรครับเหลือหนึ่งส่วนหนึ่งครับ จบ เฮ้ยงงเลยทำมาตั้งนานสุดท้ายมีแค่นี้เหรอตอบหนึ่งครับตรงไหมล่ะ ตรงไหม ตรงครับ สูตรลัด สูตรลัดนะครับ สรุปสูตรลัดครับเรามาสูตรสูตรลัดกัน หนึ่งตายตัวอันนี้คืออะไรครับ ผลต่าง ผลต่างอันนี้คืออะไรครับ หน้า สุด ปิดหลัง เดี๋ยวเราทำความเข้าใจพร้อมกันนะว่าคำพูดของครูเนี่ยมันหมายถึงอะไร ตัวแรกนะครับหนึ่งตายตัว ด้านล่างหนึ่งหมายถึงผลต่างเปิดวงเล็บครับหนึ่งข้างบนตายตัวข้างล่างหมายถึงหน้าสุดตัวหน้าสุดแต่ปิดตัวหลังเอาไว้ ดูสุดอีกครับ อันนี้ครับ อันนี้เนาะ ด้วยความที่ทุกตัวมีเลขห้าครับนักเรียนดูก่อนนะครับมีเลขห้านะครับเพราะนั้นครูขออนุญาตใส่ห้าไว้ เป็นเหมือนการดึงตัวร่วมออก ส่วนด้วยผลต่างครับสี่กับเจ็ดเปลี่ยนสีปากกาสักนิดนะครับ สี่กับเจ็ดครับต่างกันอยู่เท่าไหร่ครับ สี่กับเจ็ดต่างกันอยู่สามครับคำว่าต่างกันอยู่เท่าไหร่ให้เอาเลขมากลบเลขน้อย เปิดวงเล็บครับเปิดวงเล็บครับ ตัวหน้าสุดครับคือตัวนี้นี่คือตัวหน้าสุดครับ เลขห้าไม่มีแล้วนะเลขห้าไปแล้วนะเลขห้าเราดึงออกไปแล้วนะครับตัวหน้าสุดครับปิดหลังครับเหลือ หนึ่งส่วนสี่ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบห้าส่วนสิบสอง ตรงไหมครับ ตรงเป๊ะ ครูเคยได้มาเพราะฉะนั้นครูก็อยากบอกนักเรียนเช่นกันเราสามารถใช้รูปแบบนี้ได้ในการทำอนุกรม telescopic นะครับ ห้าตัวนี้เกิดจากการดึงตัวร่วม สามเกิดจากผลต่าง หนึ่งตายตัวนะครับสี่ตัวนี้คือ ตัวหน้าสุด ตัวหน้าสุดนี่ตัวหน้าสุดเนาะปิดตัวหลังเอาไว้ ก็เลยเหลือแค่หนึ่งส่วนสี่นั่นเองนะครับห้าเราดึงออกไปแล้ว โอเคนะครับสูตรลัดสอนแล้ว ข้อนี้ครับ ไม่ทำวิธีปกตินะครับเราเรียนสูตรลัดก็ใช้สูตรลัดเลยนะครับ ข้อนี้ครับเริ่มมีสองเหมือนกันดึงสองออกครับ ส่วนด้วยผลต่างครับคำว่าผลต่างนี้หมายถึงตัวหน้าสุดกับตัวหลังสุดต่างกันอยู่ สองครับ เปิดวงเล็บครับ เปิดวงเล็บนะครับตัวหน้าสุดครับคือตัวนี้ ตัวหน้าสุดคือตัวนี้นะ ปิดตัวหลังครับ สองดึงออกไปแล้วนะเหลือหนึ่งส่วนสี่คูณห้า โอเค สองตัดสองครับ เพราะนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งส่วน ยี่สิบ เพราะสี่คูณห้าได้ยี่สิบจบครับ งงวะล่ะ งงวะล่ะ ขอดูเฉลยก่อนตกปะ เดี๋ยวเพื่อนสอนผิด ปึ๊บ อืม ประมาณนี้ครับ เรียบร้อย นี่คืออนุกรม telescopic นะครับ สูตรลัดบอกแล้ว โอเคนะครับ พอได้นะ จบเรียบร้อยนะครับ เรื่องอนุกรม telescopic โอเคครับ สวัสดีครับ อย่าลืมสูตรลัด สูตรลัดต้องมีนะ จำด้วยนะ สอนแล้วนะครับ ขอบคุณครับ